ให้อยู่ในทิศทางที่เหมาะสมนะครับผมมันจะมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัด kick sensor ออกไปเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสามารถกดได้เลยเนาะสไลด์ไปถึงด้านหลังเลยนะเนี่ย เอาหลังคายกนะครับผมก็จะมียก อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างที่วางแก้วนะ เก็บซ่อนนะครับผมแล้วก็วางแก้ว ถ้ายางติดรถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Goodyear Wrangler ดอกยางจะไม่ลึกเท่านะนี่โหมดปกติ โหมดประหยัด ลากพ่วง ถนนลื่น โคลนร่อง ก็จะมีตัว bumper นะครับผมตัว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง NEWCAR Channel นะครับผม หากพี่ๆเข้ามารับชมแล้วแล้วนะครับ <laughs> อย่าลืมช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆหล่อๆ มาให้ได้รับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเจ้า Everest ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเทียบกับ Everest Wildtrak เลยก็คือ Everest ตัว Titanium ขับ สี่ นะครับผมราคาตัวรถของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมราคานี้ไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนะครับ ซึ่งฟังก์ชันน่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปใช่ไหม ฟังก์ชันแบบเดียวกับ Everest Wildtrak เลยเหมือนกันหมดเลย จะต่างแค่ดีไซน์ภายนอก ราวหลังคายกไม่ยก แล้วก็ตัวเบาะที่มีเอกลักษณ์ของ TITANIUM แล้วก็เอกลักษณ์ของ Wildtrak ที่เป็นสีส้มนั่นเองนะ ตัวด้ายสีส้มนั่นเองนะอ่าวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า TITANIUM ขับ สี่ นะ ไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เรียกได้ว่าแต่งแบบ สวยมาก เรียกว่าสวยมากจริงๆนะครับ เพราะว่าสีดำกับล้อสีคูเปอร์เหรอ หรือสีทองเนี่ยเนาะน้ำตาลไหมเนี่ยเรียกสีอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับผม สวยและลงตัวเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูสเปคของตัวเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า อ่า คันนี้นะครับผม เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับผม ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยทำงานควบคู่กับเทอร์โบ เป็นเทอร์โบ สอง ลูกนะครับ ก็คือ bi-turbo นั่นเองที่มีเทอร์โบ step รอบ การทำงานกันนะครับผม ซึ่งลูกเล็กก็จะทำงานในรอบต้น แล้วก็ส่วนลูกปลาย ส่วนลูกใหญ่เนี่ยก็สลับทำงานในรอบปลายนั่นเองครับ ซึ่งจะต่างกับตัวที่เป็น twin turbo ที่อยู่ใน Raptor นะ อันนั้นจะเป็นทำงานแบบพร้อมกันไปเลย พอมันทำงานพร้อมกันปุ๊บปุ๊บนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันก็อาจจะเยอะกว่าตัวที่เป็น bi-turbo นั่นเองนะครับผม ส่วน single turbo ก็จะอยู่ในตัว Everest ที่เป็นสปอร์ตลงมานะ ก็คือสปอร์ตและ Trend นั่นเอง TITANIUM ขับ สี่ ขับ สอง ก็เป็น bi-turbo Wildtrak ก็ bi-turbo Raptor ที่เป็นดีเซลก็เป็น bi-turbo นั่นเองครับผม ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะถูกจัดวางเนี่ยดันเข้าไปที่ ด้านในนะแล้วก็ต่ำกว่าตัวรถนะครับผมซึ่ง Ford เนี่ยได้คิดค้นและออกแบบมาแล้วว่าการวางตัวเครื่องยนต์แบบนี้ทำให้มันมีพื้นที่ space ที่มันว่างๆเนี่ย หนึ่งเลยก็คือช่วยระบายความร้อนเนาะในพื้นที่ต่างๆนะอีกทั้งในการ Service Maintenance ของตัวช่างเนี่ยทำงานได้ง่าย แล้วก็กรณีระยะนี้ ก็คือเวลาเรา ต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับผมถ้าไม่ได้ชนหนักมากนะครับผมมันจะเข้าไปไม่ถึงตัวเครื่องยนต์ เพราะตัวเครื่องยนต์เนี่ยถ้าโดนอุบัติเหตุหนักจริงๆนะครับมันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างเสียตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายช่วยลดต้นทุนนะภาระของการ สึกหรอหรือการโดนกระแทกของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวฝาโฟมเนี่ย ของ Ford เนี่ยเขามีมาให้นะซึ่ง มันไม่ใช่เป็นพลาสติกหรือ เอ บี เอส นะเป็นตัวฝาโฟมเพราะฉะนั้นวัสดุที่เป็นโฟมเนี่ยมันจะดูดซับความร้อนแล้วก็ ดูดซับเสียงนะได้ดีกว่าตัวพลาสติกแน่นอนเพราะว่าเครื่องดีเซลเนี่ยจะให้เสียงที่ค่อนข้างดังเลยเนาะถ้าถ้าโดยปกตินะถ้าเราเป็นผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านในจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังมากครับแต่นี่ก็โฟมนี่ก็จะดูดซับเสียงด้วยแล้วก็แผ่นตรงนี้นะครับอีกชั้นหนึ่งเนาะ นี่ทั้งซับความร้อนทั้งซับเสียงเรียกได้ว่า Ford ให้มาแบบครบครันนะครับผม ส่วนเบรกที่เขาให้มาก็จะเป็นเบรกแบบ Electric Brake Booster นั่นเองก็คือเบรกไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าคันนี้นะครับผมเขามีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองก็คือมีการขับเอง ชะลอช่วยเบรกนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้ามันมีระบบที่เรียกได้ว่าช่วยเบรกช่วยชะลอเนี่ย มันก็ต้องเป็นเบรกไฟฟ้าแน่นอนนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มนะสำหรับผมเนี่ยผมชอบมากเลย Adaptive Cruise Control เนี่ยเพราะเวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยไปส่งรถให้กับลูกค้าเนี่ยผมมักจะเปิดฟังก์ชันนี้นะครับในกรณีที่เราขับทางตรงยาวๆนั่นเองก็คือตั้งความเร็วไปเลยล็อกไปเลยร้อย ร้อยยี่นะครับเวลามีรถชะลอเราชะลอรถเบรกเราเบรกนั่นเองครับนะครับทำงานจนถึงจุดจุดนิ่งกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตัวน้ำมันเบรกน้ำ oil cooler น้ำปัดน้ำฝนเนี่ยเขาก็แยกกันอย่างชัดเจนเลยก็คือจะอยู่ ทางด้านนี้นะผมเรียกว่าโซนของเหลวแล้วกัน เครื่องยนต์เนี่ยเขาเรียกว่าโซนร้อนเนาะส่วน โซนเย็นนั่นเลยก็คือ แอร์แอร์ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะแอร์ฟอร์ดเย็นมากนะครับผมซึ่งถ้าเรากด manual นะครับผมอุณหภูมิเนี่ยลบ สิบห้าจุดห้า องศา ซึ่งเรียกได้ว่าเย็นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยุโรปหลายๆค่ายเลยเนาะแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ตัวเดียวที่ Ford เนี่ยขายออกไปทั่วโลกเลยเนาะก็ใช้เป็นแบบรุ่นนี้แบบนี้ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ เรียกได้ว่าพละกำลังไฟเนี่ยเหลือๆ แล้วเป็นแบตเตอรี่ที่มีโครงกิจอยู่ด้านในนะครับผมเวลาเราเอารถไปจอดค้างเนินสะพานหรือเอียงออฟโรดต่างๆนะครับผมของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่โดนมันจะไม่หกมาโดนที่ตัวภายในห้องเครื่อง ในตัวรถนั่นเองเนาะส่วนพัดลมหน้าเครื่องก็เป็นพัดลมแบบไฟฟ้านะครับผมจะไม่มีสายพานมูเล่และทำให้กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำงานเต็มที่ และส่วนพัดลมเนี่ยก็จะแยกการทำงานกันอย่างชัดเจนนะครับผมเวลาอุณหภูมิที่มันสูงๆและพัดลมยังทำงานอยู่เวลาเราดับรถนะครับผมเราก็ไม่ต้องตกใจนะพัดลมเนี่ยมันจะดับการทำงานไปเองนะครับผมเนาะอ่าเวลาเราขับรถเดินทางไกลๆไงบางทีมันมีในเรื่องของความร้อนนะอ่า ตัวพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องเนี่ยมันก็จะมีรีเลย์เนี่ยคอยประมวลผลนะครับผมว่าพออุณหภูมิคงที่เมื่อไหร่ปุ๊บพัดลมเนี่ยมันจะดับการทำงานของตัวมันไปเองนะครับผมภายในคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือกระจังหน้าเนี่ยไม่เดิมแน่นอนนะครับผมชุดแต่งก็เป็นการติดตั้งเสริม อุปกรณ์เติมแต่งมาเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับผมไฟหน้าตัวท็อปนะครับเขาจะให้มาเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมเราจะสังเกตว่าจะมีลูกแก้วอยู่สามลูกอะแต่จะเห็นสองลูกใหญ่ๆนะเนาะ มันจะสามารถ calibrate ค่าให้ได้นะครับผม คำว่า calibrate ค่าก็คือ มันจะปรับมุมลำแสงองศา ให้อยู่ในทิศทางที่เหมาะสมนะครับผมมันจะมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับผมเพื่อหาค่าทิศทางที่เหมาะสม ของถนนนั่นเองนะตรงนี้มืดตรงนี้สว่างอะไรเงี้ยมันสามารถ ปรับให้เองได้เลยนะครับผมมี auto high beam เนาะก็คือไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมส่วนถ้ามีรถสวนเลนมาตัวไฟสูงเนี่ยมันก็จะหรี่ให้นะครับผมก็จะไม่ให้ไปแยงตากับผู้ขับขี่ที่อยู่เลนสวนนะครับผมส่วนเลนของเขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนต่างๆถ้าเขาเปิดไฟสูงมาก็คือก็เข้าไปที่เราอยู่ดีนะครับผม <laughs> นะโอเคแล้วก็มีไฟหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับผมก็จะช่วยส่องทิศทางสว่างในเขาเรียกว่าอะไรจุดทางด้านไม่ซ้ายก็ขวานะขึ้นอยู่กับมุมองศานั่นเองครับอย่างเช่นเราเลี้ยวซ้าย ก็ติดซ้ายเลี้ยวขวาก็ติดขวามันจะสาดมาตรงนี้เลยนะครับผม ข้อดีในตอนกลางวันอาจจะไม่เห็นนะครับผมแต่ข้อดีในตอนกลางคืนนะครับผมถ้าเราต้องขึ้นรถ อ่าถ้าเราต้องเดินรถขึ้นบนดงบนดอยหรือทางที่มันไม่ต้องดอยก็ได้ทางที่มันมีโค้งมืดๆนะครับผมไฟเนี่ยมันก็ช่วยสาดส่องวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนั่นเองนะ โอเคครับผม ถัดมาที่ตัว กระจังหน้านะครับผมนี่เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมเป็นงานของ Y นะครับผม คือน้อง Y นี่ครับชุดแต่ง Y Y แท้ Y Limited นะครับผม ชื่อรุ่นนี้เขาให้เป็นชื่อรุ่น Y Limited นะครับผมก็จะมีไฟตัว mini light ตรงนี้นะสี่จุดเลยโดยปกติเราเห็นกระจังหน้าที่เราแต่งๆกันก็จะมีสามจุดนะอันนี้ก็เป็นออปชัน เติมแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วกล้องเนี่ยก็ไม่ได้แบบตัดออกไปไหนนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมตัวฉีดตัวปัดกล้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมส่วนสเกิร์ตทางด้านหน้าเนี่ย ก็ มีการเว้าเซ็นเซอร์ให้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นขับสี่ไงมันก็ต้องมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ หก จุดนะ ซึ่งมันมีถอยอัตโนมัติด้วยตัว Y เนี่ยเขาก็เว้าให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่มันก็จะตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยอีกทั้งนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับผมก็เว้าให้เหมือนกันเนาะนี่ เรียกได้ว่าการออกแบบเนี่ยลงตัวมาก แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะครับสี่ล้อสวยๆ แบบนี้เลยเนาะ โอเค ถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับผม สิ่งที่เด่น สำหรับผมเลยนะ เด่นสุดเลยในคันนี้ก็คงจะเป็นตัวล้อนะครับผมเป็นล้อของแบรนด์ Fuel นะครับผมซึ่งตัวแบรนด์ Fuel เนี่ยอ่าเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อแนวอเมริกันนะครับผมสายออฟโรดก็จะตกแต่งใช้ล้อ Fuel กันทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวแม็กตัวดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยเลย ยิ่งกับสีดำและตัดกับสีน้ำตาลไหมนะ ผมเรียกชื่อสีไม่ค่อยถูกเหมือนกันเนาะ มันสวยมากนะ ลงตัวมากนะ ถ้าอยากให้พี่ๆมาดูแบบใกล้ๆจริงๆ สวยจริงๆนะครับ เป็นตัวงานจาก Fuel นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะครับผม จับคู่กับยางตัว Cooper นะครับผม เป็นรุ่น Discoverer เนาะ ตัว เอ ที สาม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นยาง Made in ยู เอส เอ นะครับผม เนาะนี่ ก็คือสัญชาติอเมริกันเลยตอนนี้รถคันนี้แน่นอนนะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับผม ตัวขนาดหน้ากว้างของยางเนี่ย สองเจ็ดห้า อ่าตัวแก้มเนี่ย ห้าสิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ ก็คือขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะ ดอกยางจะลึกกว่ายาง Highway Terrain ยางติดรถนั่นเอง ถ้ายางติดรถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Goodyear Wrangler นี่ดอกยางจะไม่ลึกเท่านะ นี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ โช้คก็มิติรถเดิมนะครับ ไม่ได้โหลดไม่ได้ยกนะครับ โช้คเดิมเนี่ยฟอร์ดให้มาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผม monotube นะครับ เอาอยู่นุ่มหนึบแน่นอนนะครับผม ขับไปเนี่ยไม่เกิดอาการย้วยหรือเกิดความร้อนสะสมนั่นเองนะทำให้ตัวโช้คเนี่ยมันไม่เสียอาการนะครับผมมันไม่มันไม่เหมือนพวกตระกูล twin tube นะครับผม ด้านข้างนะครับ กระจกก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า มี blind spot นะครับผมแจ้งเตือนในจุดมุมอับสายตานะ เวลามีรถ มาทางด้านซ้ายมาทางด้านขวานะครับ มันก็จะขึ้นรูปตรงนี้ครับเป็นไฟสีส้มเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับผม มันในข้างเดิมราวหลังคาเดิมนะครับราวราวหลังคาเดิมก็จะเป็นสี อ่าสีสีบรอนซ์เงินเนาะอ่าถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำนะครับผมก็อาจจะเป็นอย่างนี้นี่ ตัวนี้ก็จะมีตัวสปอร์ตซึ่งสปอร์ตเนี่ยมันจะเอกลักษณ์ก็จะเป็นสีดำส่วนถ้าเป็น Wildtrak ราวหลังคาก็จะ ยกนะครับผมอ่าคล้ายๆคันนี้นะครับผมนี่นี่นี่ นี่พามาให้ดูเลยนะแบบเออ เรียวๆนะ อันนี้จะเป็นราวหลังคายกนะครับผมก็จะมียก อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกับตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะครับผมช่วงล่าง Wide Link นะครับผมอ่าช่วงล่างที่วิวัฒนาการขึ้นมาแล้วนะครับผมต้องใช้คำนี้นะเพราะว่ามีทั้ง โฟร์ Link ไฟว์ Link Multi Link อะไรต่างๆนะครับแต่ Ford เนี่ยให้มาเป็น Wide Link เลยก็ก็ซึ่งจะมีจุดยึดทั้งหมดเนี่ยอยู่ หก จุดนะครับตามข้อมูลสเปคของ Wide Link เลยนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัด kick sensor ออกไปเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Euro ไฟว์นะครับผม แต่ตัวเบาะพับก็ให้มาเป็นเบาะพับไฟฟ้าเลย นี่ก็จะกดปุ่มได้ที่ด้านข้างนะครับ มีทั้ง L แล้วก็ R สามารถกดได้เลยเนาะ ส่วนคนนั่งแถวหลังเนี่ยอาอาจจะเป็นเด็กนะเพราะ Ford ทำมาออกแบบมาเพื่อให้เด็กนั่งแถวหลังอะแต่ผู้ใหญ่อย่างเรานั่งได้ ซึ่งมีคลิปก่อนหน้านี้ผมขึ้นไปนั่งให้ดูเนาะอีกทั้งนะครับ ตัว ที่วางแก้วนะครับ มีมาให้ครบเลย แล้วก็ตัวตรงจุดบุหรี่นะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ออกแบบมาให้จุดบุหรี่นะ มันผมเรียกไม่ถูกอ่ะเขาเรียกว่าเป็นนะ ตัวใส่ power outlet เนาะมันสามารถใส่แล้วเอาเป็นสาย ยู เอส บี ต่อชาร์จแบตอะไรพวกนี้ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมจะใช้งานประมาณไหนนะครับผม นี่ อ่าอันนี้ก็มีการหนีบนะ เออเนี่ย เด้งกลับไปเนาะอันนี้ ไม่เจ็บนะ พอปิดอ่าฝาท้ายมานะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟท้ายแบบ Ford เรียกมันว่า Signature นะครับผมมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะ จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะหรือใครจะไปตกแต่งติดเวลาเบรกมีไฟหรืออุปกรณ์คาดไฟท้ายต่างๆเนี่ยก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผม อีกทั้งชุดแต่ง Wild ที่เราติดมานะครับผมก็จะมีตัว bumper นะครับผมตัวตัวนี้เลยผมเรียกว่า bumper แล้วกันเนาะมันจะช่วยแบบ หนึ่งเลยก็คือสวยงามอ่ะบางทีเราขับรถเร็วๆนะ มันก็จะมีเศษหินเศษดินกรวดอะไรมันขึ้นมากระแทกตรง ฝาท้ายเราได้นะ อันนี้ก็จะช่วย save อีกระยะหนึ่งนะ แล้วก็เวลาเปิดในที่เราไปจอดรถที่มัน หลังคาสูงๆแคบๆนะ มันก็ช่วยกันนะ เวลามันกระแทกบนเพดานนะ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับผม ชุดแต่งด้านหลังก็เป็น Wild นะครับผม ก็ไม่ได้ถอด ย้ำเลยนะครับผมไม่ได้ถอดนะครับ ก็คือการติดแปะติด ครอบเข้าไปเนาะให้มันดูแบบ สวยงามและลงตัวนะ ชุดแต่งก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่ๆว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในตัวรถนะครับ ต่อเลย ภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ สุดลูกหูลูกตา <laughs> เรียกได้ว่าอ่า legroom headroom เนี่ยอ่าค่อนข้างกว้างนะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า ผมก็ขึ้นไปนั่ง แล้วมันก็ยังมีพื้นที่มี space ให้อยู่นะครับผม และแอร์เนี่ยก็จะมีทั้งหน้ากลางหลังเลยเนาะครบเลยนี่ข้างบน ถ้าด้านหน้าก็อยู่โซนคอนโซลหน้า ถ้าด้านข้างบนด้านข้างก็มีตรงนี้นี่ เนาะ ด้านหน้านะครับผมก็เป็นเบาะปรับพับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ คู่หน้าเลย ตัวเบาะเป็นสีดำนะครับผมสวยงามเนาะ อ่าถ้าเป็น Wildtrak จะเป็นเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้า multifunction นะครับผม นี่เลย โอเค อ่านี่นะครับ ก็หน้าจอนะครับผมก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วแน่นอนนะครับผมเนาะหน้าจอตรงกลางก็เหมือนกันนะครับดิจิตอลนะครับ touch screen นะอันนี้ก็ยังเป็นภาษา อังกฤษอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเรายังไม่ได้ พี ดี ไอ ตัวรถนะแอร์ก็แยกซ้ายขวาอิสระนะครับผมจะ touch screen ก็ได้นะครับผมเนาะ Max เอ ซี นี่ก็จะค่อนข้างเย็นเร็วเลยเนาะ เย็นเร็วเย็นเร็วนะครับผมนี่อันนี้ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อนก็ได้นะครับผม ก็เข้ามาที่ตัวนี่นะตัวรูปรถนะครับผม ก็จะมีให้เลือกอ่า general แล้วกันเนาะแล้วก็เลือกเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่ ส่วน
ตั้งเป็นภาษาไทย
อ่าส่วนระบบต่างๆนะครับ มันก็จะมีบอกที่หน้าจอ ของตัวรถเลย ซึ่งเรียกได้ว่าจะเปิดหรือปิดก็ได้เนี่ย ระบบตรวจจับจุดบอดเนี่ยเปิดไหม เปิดระบบ จับขนาดออกจากช่องจอดเปิดไหม เปิดเนาะนี่สามารถเปิดปิดได้เลย มีช่องเก็บของเนาะ ตรงนี้ก็เก็บของได้ ตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่วางแก้วนะนี่ เก็บซ่อนนะครับผมนี่แล้วก็วางแก้ว เนาะ ล็อก ปลดล็อกปลดล็อกเนาะนี่ เวลาเปิดเอเวอเรสต์จะล้วงเปิดแล้วก็ โง้มข้างๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีหลังคาที่เรียกได้ว่า panoramic moonroof นะครับผมก็กด ก็จะเปิดได้เลย นี่นะครับผมเนาะ เปิดชั้นหนึ่งก่อนนะครับผมอ่าเล็กอันนึงก็จะเปิดที่เป็นชั้นอ่าชั้นบรรยากาศนะ เปิดได้นะ นี่ สไลด์เลื่อนไปได้เลยนะครับผม อ่าแต่แดดร้อนขนาดนี้ผมว่า <laughs> ไม่น่ามีใครเปิดนะครับผม นี่ก็กดเปิดไปได้เลยนี่สไลด์ไปถึงด้านหลังเลยนะเนี่ย คือกลางคืนก็ ก็ไว้ดูดาวเนาะอ่าหรือ หรือใครเจอใครลอยมานี่ก็ เนาะก็ตกใจน่าดูนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นผมก็ปิดนะครับ เพื่อความ ไม่หลอนนะครับผมเราก็ปิดนะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ e-shifter นะครับผมมีระบบถอยจอดได้นะครับผมส่วน wireless charge ก็มีมาให้นะครับผมก็จะอยู่ช่องนี้นะครับผมนี่นี่ก็เป็นที่วางแก้วด้านข้างอีกนะโห ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับก็มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับอันนี้ปรับเป็น สอง เอช ก็ได้จิ้มกดเอาหรือจะกดตรงนี้ครับก็จะเป็น Drive Mode นี่เนาะนี่โหมดปกติ โหมดประหยัด ลากพ่วง ถนนลื่น โคลนร่อง ทรายเนาะครบนะครับผมเรียกได้ว่า ใช้งานได้จริงนะอย่างเช่นถนนลื่นเนี่ยสำหรับผมคิดว่าหน้าฝนเนี่ยชอบผมชอบมากเลยส่วนโหมดทรายเนี่ยก็คงไม่ได้ลงไปที่ชายหาดเนาะทะเลบางแสนเขาคงไม่ให้ลงนะครับผม พวงมาลัย ไฟฟ้านะครับแล้วก็ multifunction ก็สามารถกดปุ่มเมนูต่างๆได้ที่พวงมาลัยได้เลย จะดูการ option เมนูต่างๆได้เลยนะครับซ่อมบำรุงอะไรเงี้ยแอดบง AdBlue แรงดันลมยางก็สามารถกดดูได้นะก็นี่ก็กดไปเลย เห็นไหมนี่สี่ล้อเท่ากันเป๊ะเลยเนาะ หน่วยเป็นบาร์นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนหน่วยได้ที่หน้าจอ ตรงตรงนี้ได้เลยนะก็เข้าไปที่อ่า ทั่วไป แล้วก็เลือกหน่วยแรงลมนะครับเป็น พี เอส ไอ เหรอเนาะมันก็จะขึ้นนี่ ใส่ สามสิบเก้า นะครับผมเนาะ โอเค Adaptive Cruise Control ก็สามารถเซตได้ที่พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งระยะห่างได้เนาะได้ที่พวงมาลัยเช่นเดียวกันนะครับผมเลนเปิดปิด ตรวจจับเลนไม่ให้ตัวรถออกนอกเลนให้อยู่ในเลนเนี่ยก็สามารถกดได้ที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับผมก็ภายในคร่าวๆก็จะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ หากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ รถแต่ง Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Everest Next Gen นะครับผม Raptor หรือกระบะ Ranger นะครับสามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผมรายละเอียดต่างๆ Facebook LINE นะครับผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครรับชมคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผม รวยรวยรวยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับสำหรับวันนี้